พี่น้องที่นี่เป็นสถานที่ทำลายของเก่าของเหล็กพวกที่เป็นเหล็กเป็นอิหยังแข็งๆเนาะค่ะเนาะ ของที่บ่ใช้แล้วก็เอามาทำลายอยู่นี่
Der lukter noe diesel.
Eller fyringsolje.
ที่นี่เป็นเครื่องหม่องทำลายของทั้งหมดเลยนะคะบ่แม่นว่าเราสิเอาไปทิ้งอยู่ไสก็ได้เด้อพี่น้อง เราต้องเอามาทำลายทิ้ง นี่มันก็จะเป็นเครื่องบดเครื่องทำลายทิ้งของมือสองเนาะค่ะเนาะ ต้องจ่ายเงินเด้อค่ะบ่แม่นฟรีเด้อสามีก็ได้จ่าย50โครนค่ะสามีเอาอิหยังล่ะเตาผิงไฟอันเก่ามาทิ้งมาทำลายเนาะค่ะเนาะก็ต้องจ่ายเงินค่ะจ่ายเงิน50โครน อันนี้จะเป็นพวกโฟมพี่น้องค่ะโฟม เห็นบ่เขาจะแยกกัน ฝั่งทางนี้จะเป็นไม้ นี่ไม้ หนูว่าสงสัยพอมันเต็มแล้วเขาปิดฝาแล้วก็จะมีรถลากเอาไปทิ้งเอาไปทำลายที่หม้องอื่นเนาะค่ะเนาะเนี่ยมันจะเป็นแบบ อิหยังล่ะ คัลเลอร์เขาเอิ้นอิหยังวะ <laughs> บอกบ่ถูกกัน อันนี้จะเป็นเหล็กค่ะ เป็นเหล็ก แต่ละที่มันก็จะบ่คือกันเนาะเขาก็จะแบ่งกัน แต่ละอย่างมันจะบ่คือกัน อันนี้ก็จะเป็นโฟมนี่เป็นโฟมเป็นพวก อิหยังบ่รู้บ่รู้ชื่อ <laughs> นี่ค่ะ เบิ่งอันนี้คืออิหยังเนี่ยอันนี้ขยะขยะทั่วไปอ๋อนี่เป็นพวกขยะพวกโซฟาเก่าอิหยังอะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ เขาจะแยกกัน อันนี้ก็ไม้คือกัน อันนี้ก็ไม้ไม้ก็แยกเฉพาะไม้เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ เลิศซะแม่นแตนเลยหม้องทิ้งขยะมือสองเขาค่ะ ทิ้งเต็มแล้วก็จะมีรถคันใหญ่มาเอาไปทำลายที่สำนักงานใหญ่เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเบิ่งประเทศนอร์เวย์เถาะมีแต่เขาพู้นน่ะเขาบักอย่างสูงเลย ข้างหน้าก็เขา ข้างหลังก็เขา ข้างซ้ายก็เขา ข้างขวาก็เขา <laughs> เบิ่งข้างบนข้างบนภูเขาพู้นน่ะไอ้หิมะตกแล้วค่ะ ข้างบนหิมะตกเห็นบ่ข้างบนหนาวคักพี่น้อง หนาวคัก ตรงนี้ก็จะมีแบบทิ้งแบบพวกขวดแก้วพวกกระป๋องนำนะ น่ะเห็นบ่เป็นขวดแก้วเป็นกระป๋อง จะทิ้งตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เลิศซะแม่นแตนเลยพี่น้องค่ะ ประเทศบ้านเมืองเขาจัดแจงได้สะอาดสะอ้านดีจังเลย อันนี้เป็นพวกขยะพวกหิน พวกอิฐ พวก อิหยังเนี่ยค่ะ นี่เห็นบ่พวกไอ้ ที่ว่าเขารื้อบ้านอิหยังบ้านที่มันเป็นเศษหินเศษอิหยังเห็นบ่นั่นโถส้วม มีหินมีปูน จะอยู่ล็อกนี้ ฝั่งทางนั้นจะเป็นพวกฝาบ้าน ฝาผนังบ้าน ฝาเฌอร่าอิหยังนั่นน่ะพี่น้อง หม่องนี้ก็จะเป็นที่สถานที่ทิ้งของมือสองที่ว่าบ่ใช้แล้ว ใช้บ่ได้แล้ว พวกเศษเหล็กเศษอิหยังเนาะค่ะเนาะ พวกรถเก่าๆ อิหยังนั่นเขาก็เอามาขายทิ้งอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ขายทิ้งนี่บ่แม่นว่าขายได้ราคา เอ้ย บ่แม่น บ่แม่นขาย จะต้องมาจ่ายเงิน จ่ายเงินเพื่อทิ้ง บ่แม่นขาย ต้องมาจ่ายเงินเนาะค่ะเนาะ จ่ายเงินเพื่อที่จะทิ้งของ อยู่ต่างประเทศนี่จะทิ้งของสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปข้างทางแล้วก็ทิ้งลงน้ำเลยบ่ได้เด้ บ่ได้นะคะพี่น้องคะ ต้องเอามาทิ้งเป็นที่ของเขาเนาะ ก็จะเอามาทิ้งอยู่นี่มาขาย <laughs> เอามาขายอีกแล้ว โอ๊ย ติดปากพี่น้องค่ะ เอามาจ่ายเงิน จ่ายเงิน เสียเงินเพื่อที่จะทิ้งของ แล้วก็พนักงานเขาก็จะเอาของไปทำลายของอยู่หม่องอื่นเนาะค่ะเนาะ มันก็จะเป็นสถานที่ทำลายของของเขาเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเตาผิงไฟอันเก่าเนาะค่ะ ที่เอาออกกัน เอามาทิ้งเนี่ยค่ะ เครื่องบักอย่างหนักเลยพี่น้อง ฝั่งทางนั้นก็จะเป็นหม่องที่เผาไฟไม้เนาะค่ะ เผาฟืน ฝั่งทางนี้จะเป็นแก๊ส เป็นน้ำมันนะ นั่นน้ำมัน จะใช้ได้สองฝั่งค่ะ ข้างบนเฮ็ดอาหารได้ แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้ใช้น้ำมันตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นใช้แค่ไม้เผาฟืนเอา แล้วก็เลยเอาเครื่องนี้ออก เพราะว่าเครื่องมันน้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ เครื่องมันอันน้อย เผาไฟได้น้อย เผาไม้ได้น้อย ทำความร้อนได้น้อย ก็เลยเปลี่ยนเอาอันใหม่มา เอาปิดบ่ได้ นางได้ทิ้งของเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ทิ้งของเสร็จแล้ว อีนางกับสามีก็ได้ขับมาในเมืองดาแลค่ะ มาเอาของพัสดุเนาะค่ะ ของอยู่นอร์เวย์นี่ คันว่าส่งเป็นพัสดุ ส่งมาหาเฮา บ่ว่าเฮาจะสั่งอิหยังก็แล้วแต่ เฮาต้องมาเอาเองที่ไปรษณีย์นะคะ อีนางก็มาเอาเองที่ไปรษณีย์อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเอ็กซ์ตร้านะคะ อยู่ในเมืองดาแล อีนางสั่งเป็นน้ำพริกค่ะ เสียค่าส่ง 149 โครนค่ะ ค่าน้ำพริก 150 โครน แพงอยู่พี่น้อง แต่อีนางอยากกิน มันเป็นน้ำพริกตาแดง อีนางมักกินน้ำพริกตาแดงเนาะค่ะเนาะ อันนี้พี่คนไทยเขาเฮ็ดเอง เฮ็ดสดๆ เลย เขาเฮ็ดขายเนาะค่ะเนาะ นางก็เลยสั่งกับพี่เขามา พี่เขาส่งให้ ทั้งเบิดอีนางจ่ายไป 300 โครนค่ะ รวมค่าส่งนำนี่ เดี๋ยวไปถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวอีนางจะแกะให้เบิ่งค่ะว่าหน้าตาเป็นจั่งใด แล้วก็แซ่บหรือบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ อีนางกำลังจะเดินไปร้านขายยา สามีไปจอดรออยู่ร้านขายยา จะไปซื้อน้ำยาสระผมอยู่ร้านขายยา อยู่นี่ลำบาก ลำบากกับอากาศบ่พอ ลำบากกับน้ำพร้อมพี่น้อง ผมร่วงแล้วก็เป็นรังแค เขากำลังเฮ็ดงานกันอยู่ อันนี้ในเมืองดาแหละ พ่อใหญ่ย่างมาร้านขายยา ระหว่างรอพ่อใหญ่ซื้อของอยู่ในซูเปอร์ค่ะ เขากำลังจัดเทศกาลคริสต์มาสกันอยู่พี่น้อง จัดแต่งไฟ จัดแต่งต้นไม้ เทศกาลคริสต์มาสค่ะ เดี๋ยวอีนางจะเข้าไปซื้อน้ำยาสระผมอยู่ในร้านขายยาก่อนกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ น้ำยาสระผมที่อีนางใช้ต้องซื้อที่ร้านขายยาเท่านั้นค่ะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านขายของหม่องอื่นบ่มีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นน้ำยาสระผมที่เป็นยาสระผมที่ดีมากๆเลย แก้ปัญหาผมร่วง แก้ปัญหารังแค คันหนังศีรษะได้ดีมากพี่น้อง ต้องซื้อที่ร้านขายยาเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ กลับมาฮอดบ้านแล้วค่ะ สิมาให้เบิ่งยาสระผมที่นางไปซื้อมาเนาะค่ะเนาะ เป็นยาสระผม ซื้อได้เฉพาะที่ร้านขายยาเท่านั้นค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้พี่น้อง ขวดเดียวจบเลย บ่ว่าจะผมร่วง เป็นรังแค คัน เป็นแบบหัวเป็นแผ่นๆ ช่วงหน้าหนาวแล้วค่ะเนาะ แบบนี้ อันเดียวจบเลย มันก็จะแพงอยู่จักหน่อยแหละ 159 โครน แพง มีขายเฉพาะร้านขายยาเท่านั้นนะคะ ห้างซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านขายทั่วไปบ่มี มีเฉพาะร้านขายยาเท่านั้นเนาะ อีนางจะพามาให้เบิ่งน้ำพริกตาแดงที่อีนางสั่งมา ซื้อมาจากพี่คนไทย เขาเฮ็ดขาย เขาเฮ็ดขายอยู่ออสโลเนาะค่ะเนาะ หามีดแกะก่อน แบบว่าเขาตำน้ำพริกขายเองนะแม่ นะแม่ แล้วก็ขายทางเฟซทางออนไลน์จังซี้นะ อีนางเป็นคนที่มักกินน้ำพริกตาแดงค่ะ น้ำพริกตาแดงเผ็ดๆ พี่น้อง ตอนอยู่พัทยานี่ซื้อกินกับไข่ต้มตลอดค่ะพี่น้องค่ะ ค่าส่ง 149 โครน อีนางก็ทักไปขอซื้อ เดี๋ยวขอซื้อนำลาว ตอนแรกยังบ่ฮู้ค่าส่งดอกค่ะว่าสิถูกสิแพงปานใด แล้วทีนี้ค่าน้ำพริกอะ 400 กรัม 400 กรัมมันจะอยู่ เขาขายอยู่ที่ 150 โครนเนาะ แต่ทีนี้เขาบอกว่าค่าส่งอะ 149 โครน ตอนแรกอีนางก็ว่าจะบ่เอา ค่าส่งแพงโพด ค่าส่งพอๆ กันกับค่าของ แต่ว่าค่าส่งนี่มันได้ 10 กิโล จาก 1 กิโลถึง 10 กิโล บ่ว่าเฮาจะสั่งของจักอย่างจักอิหยังจักกิโลก็ซ่าง แต่ว่าบ่เกิน 10 โล จะจ่ายค่าส่งอยู่ที่ 149 โครนราคาเดียวนะคะ แต่อีนางก็บ่ได้มีเงินซื้อหลายปานนั้นนะ อีนางอยากกินแต่น้ำพริก อีนางก็เลยซื้อแต่น้ำพริกมา สิมาให้เบิ่ง เป็นจั่งใดเนี่ย เห็นเขาเฮ็ด ตอนที่โพสต์ลงเฟซนะ เห็นเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บนะ แพ็คมาอย่างดีเลยค่ะ บ่มีกลิ่นออก บ่มีอิหยัง นี่พี่น้อง เนี่ย แพ็คมาอย่างดีเลย หนักอยู่เด้อนี่ ห่อถุงห่ออันนี้มาอย่างดีเลยค่ะ น้ำพริก กลิ่นเริ่มออกแล้ว <laughs> หอมหอมหอมอยู่พี่น้องคะ แกะก่อน ไปตื่นเต้น คือสิกินข้าวแซ่บแล้วบัดทีนี้ อันนี้เป็นครั้งแรกที่นางสั่ง โอ้ นี่ เขาใส่ห่อนี่มาอย่างดีเลยค่ะ กันมันเหี่ยเนาะ พี่น้องหอมอยู่เด้นี่ น้ำพริกตาแดงค่ะ จะแช่ตู้เย็นเอาไว้ เพีย หอมสุดยอดเลย ชิมก่อน หอมปลาแห้ง หอมปลาย่างพี่น้องคะ <laughs> ขอโทษขออภัย หอมอีหลี สุดยอดเลยค่ะ บ่แพงดอก 150 โครน อร่อย อร่อย ดูดนิ้วกันเด้อ เผ็ดอยู่ สุดยอดเลย ถูกใจ เดี๋ยวจะคลุกข้าวกินพี่น้อง เช็ดปากก่อนจักหน่อย เขาละว่าเราเฮ็ดมาบ่ค่อยเค็มว่าซั่น ให้เติมน้ำปลาเอา แต่หนูว่ารสชาตินี่โอเคแล้ว 150 โครน ค่าน้ำพริก นี่ค่ะ ถูกใจ เขาห่อมาอย่างดีเลย บ่มีกลิ่นออกเลยค่ะ เพราะว่าสั่งของอยู่เมืองนอกก็ต้องแพ็คต้องอิหยังให้ดีเนาะค่ะเนาะ หอมมากพี่น้องค่ะ สุดยอดเลย ค่ะ มื้อนี้ก็พาออกไปข้างนอกเนาะค่ะ เอาของ เอาเตา เอิ้นหยังวะ เตาผิงไฟอันเก่าไปทิ้ง ไปทิ้งก็คือจ่ายเงินทิ้ง บ่แม่นว่าเฮาจะไปทิ้งสุ่มสี่สุ่มแปด ทิ้งอยู่ไสก็ได้ บ่แม่นเด้อค่ะ อยู่เมืองนอกบ้านเมืองเขาสะอาด ทุกคนก็ต้องมีระเบียบวินัยในตัวเองเนาะค่ะเนาะ คือมีความรับผิดชอบในตัวเองแหละพี่น้องค่ะ อีนางก็จ่ายไป 50 โครนเพื่อที่จะเอาอันนั้นไปทิ้งเนาะค่ะ พอเขาใส่อันกลมๆใหญ่ๆนั่นเต็มแล้ว พอเต็ม เขาเอิ้นหยังวะ พอเต็มบล็อกหนึ่งแล้ว ก็จะมีรถคันใหญ่มาฮับ มารับเอาไปเข้าในเมืองบาลาเกน เพื่อที่จะเอาไปทำลายหรือเอาไปแปรรูปไปเฮ็ดเป็นอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ เอาไปรีไซเคิลนั่นแหละพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ พาพี่ๆน้องๆมาเบิ่งน้ำพริกตาแดงที่นางสั่งมาเนาะ ทั้งเบิดอีนางจ่ายไป 300 โครน นี่เป็นครั้งแรก ครั้งแรกที่นางสั่งของออนไลน์อยู่เมืองนอกเนาะค่ะ ก็นานๆทีสั่งกินก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ อยากกินเนาะค่ะเนาะ ให้กินแต่พริกผงหลาย <laughs> ให้กินแต่พริกผงหลายก็เบื่อคือกันเว้ย ค่ะ ก็เลยไปได้น้ำพริกอันนี้มา โอ้ย หอมถูกใจค่ะ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ลาพรคลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบาย